อย่างฮาเข้มหัสวีร์ออกอาการ หลังจับได้ใบดำ สุดฮาเข้มหัสวีร์ออกอาการหลังจับได้ใบดำบอกเลยว่าเป็นคลิปที่สร้างความสนุกสนานให้กับแฟนคลับ แฟนละครไม่ใช่น้อย หลังจากที่พระเอกหนุ่มชื่อดังเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลได้มาเกณฑ์ทหาร จับใบแดงใบดำในวันที่ สาม เมษายน วันที่ สาม เมษายน สองห้าหกหก นักแสดงหนุ่มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลเข้ารับการคัดเลือกทหารกองเกิน เข้าเป็นทหารกองประจำการประจำปี สองห้าหกหก ณ ที่ว่าการอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ หลังได้ยื่นเรื่องผ่อนผันครบเกณฑ์ ห้า ครั้งแล้ว และเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีได้จับใบดำใบแดงและผลปรากฏว่าได้ใบดำ ทั้งนี้เข้มหัสวีร์ได้เปิดใจว่า ความรู้สึกในวันนี้เป็นธรรมดาที่รู้สึกตื่นเต้น แต่ผมมีความตั้งใจที่จะมาจับใบดำใบแดงอยู่แล้ว เพราะคิดว่าเป็นการทำหน้าที่ของลูกผู้ชายจะผ่อนผันหรือมาจับใบดำใบแดง ก็คิดไว้ว่าถ้าจับได้ใบแดงเราก็ทำหน้าที่รับใช้ชาติให้ดีที่สุด แต่ถ้าได้ใบดำก็ทำหน้าที่ของนักแสดงที่ดี นอกจากทำงานแสดงด้วยความตั้งใจแล้วก็ช่วยเหลือสังคมเป็นแบบอย่างที่ดี อย่างในวันนี้ผมเป็นนักแสดงด้วยก็อยากเป็นแบบอย่างคือทำหน้าที่ของลูกผู้ชายไทยที่ควรทำ ปัจจุบันกำลังถ่ายทำละครเรื่องลมพัดผ่านดาวและเมืองแก้วทางช่อง เจ็ด เอช ดี ซึ่งบรรยากาศตอนลุ้นจับใบดำใบแดง ก็สร้างเสียงกรี๊ดให้กับแฟนละคร ซึ่งผลที่ได้ก็คือ ใบดำพอกลับบ้านมาก็ออกอาการดีใจจนเก็บไว้ไม่อยู่ถึงขั้นเปิดเพลงเต้นกันอย่างสนุกสนาน เอาเป็นว่าเราไปชมคลิปกันได้เลย